เราไม่มีเหตุผลใดที่เราจะสามารถที่จะไปโวยวายไปทำผิดต่อเขาได้หรือไปนู่นนี่นั่นกับเขาได้เขาเลือกทางเดินชีวิตของเขาอะครับ เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขาเช่นกันนะครับเราต้องเคารพการตัดสินใจของเขา ความรักมันมีแค่นั้นนะ นอกเหนือจากนั้นไม่ใช่ความรักนะครับ นอกเหนือจากนั้นมันเป็น ความใคร่ เรื่องเซ็กเนี่ยมันเป็นเรื่องของความใคร่ไม่ใช่ความรักนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแยกออกจากกันให้ชัดเจนนะครับคนส่วนใหญ่จะหลงไปตามอารมณ์ตรงนั้นแหละครับหลงไปตามความใคร่หลงไปตามอารมณ์ว่าเฮ้ยวันนี้เขานอกกายเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราเลิกกันไปเขาจะต้องเอาคนอื่นมานอนในห้องที่เราเคยนอนนี่เห็นไหมมันก็จะสร้างความทุกข์ใจให้มันเกิดขึ้นอีก แต่ถ้าเราบอกว่าเลิกกันแล้วอ่ะความรักมันจบแล้วนะ ความรู้สึกดีๆที่มีให้กันที่เคยแลกเปลี่ยนกันมันก็จบตรงนั้นแล้วนะ เราก็ไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะไปยุ่งวุ่นวายหรือไปคิดต่ออะไรกับเขาแล้วเพราะฉะนั้นทำความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับความรักแล้วเราก็จะไม่เป็นแบบนั้นแล้ววันนี้เราไม่ต้องไปหาคำตอบนะเราไม่ต้องไปวิ่งหาคำตอบว่าทำไมเขายังบล็อกทั้งๆที่เขาทำไม่ดีกับเราก็เพราะเราก็ไปวุ่นวายเราก็ไปเซ้าซี้เล้าหรือเขาเหมือนกันนะครับเราไม่เคารพการตัดสินใจของเขาก็ไม่แปลกที่เขาจะบล็อกเราผมไม่ได้ผมไม่ได้บอกว่าผู้ชายคนนั้นไม่ผิดนะแต่วันนี้คนที่คุยกับเรา คนที่คุยกับผมคือเราเราก็จะต้องมาทำความเข้าใจกันใหม่ปรับทัศนคติของเราใหม่เราจะใช้ชีวิตอย่างไรให้เรามีความสุขเราก็แค่มองในมุมใหม่ที่มันไม่ใช่แบบนั้นแค่นั้นเองแล้วหลังจากนี้เราก็จะมีความสุขเราก็จะไม่มีความทุกข์เพราะเราไม่ได้เอาใจไปใส่เขาแล้ววันนี้เขาไม่ดีแล้วก็แค่ถอยออกมา แค่นั้นเองครับ แค่นั้นเอง ทำไมเราจะต้องทนอยู่กับคนที่เขาไม่ได้รักเราด้วยล่ะ แค่เขาไม่รักเราแล้วเขาเลิกกับเราไปก็แค่เราเสียคนที่เขาไม่รักเราหนึ่งคนแค่นั้นเองนะจริงๆแล้วมันแค่นั้นจริงๆนะครับทำความเข้าใจใหม่นะเราจะได้ไม่ทุกข์ อยู่ด้วยกันโดยที่ไม่รักกันมีอยู่มีจริงอยู่เพื่อลูกอย่างเดียวก็มีครับจริงๆมีนะก็คือคำว่าอดทนนั่นแหละครับบางคนก็กลัวการเริ่มต้นใหม่ คนส่วนใหญ่สมัยก่อนจะเป็นแบบนั้นครับ อดทนแต่ทุกวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนใหม่ง่ายกว่านะครับจะไม่มีจะไม่มีใครทน นะครับถ้ารู้สึกว่าไม่รักกันแล้วก็ ถอย เลิกเลยนะครับสมัยสมัยใหม่จะเป็นแบบนั้นและเราควรปรับตัวให้เข้ากับยุคกับสมัยด้วยนะครับผมไม่ได้บอกว่าการที่เราไม่ทนเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ที่ดี นะครับการที่เราอดทนเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่ว่าไม่ใช่เรื่องไม่ดีแต่ถ้าเราทนแล้วเราต้องทุกข์ใจ แล้วก็ทุกข์ใจแบบนั้นมากๆผมก็ไม่แนะนำนะครับถ้าเราทนอยู่แต่เราก็ยังมีความสุขกับลูกยังสามารถมีความสุขยังสามารถมองโฟกัสสิ่งอื่นเป็นความสุขได้ เราก็สามารถที่จะอยู่ตรงนี้ต่อไปได้แต่ถ้าเราทนอยู่แล้วเรามีแต่ความทุกข์ต้องมานอนร้องไห้ต้องมาเสียใจต้องมา ก็ไม่ควรที่จะทนนะครับชีวิตเรามันสั้นสั้นนิดเดียวนะครับเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เราตื่นมาเราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปหรือไม่ เราอย่าทนอยู่กับความทุกข์ใจนานๆนะครับนะ ไม่เคยพึ่งเหล้าเลยไม่เคยพึ่งพาเหล้าเลยหาที่ที่ดีที่สุดคุยนะโอเคประมาณประมาณนั้นนะครับก็ดีครับมันคือการระบายนะครับมันคือการระบาย ถ้าเราได้ปลดปล่อยได้พูดคุยได้ระบายออกมามันก็ทำให้รู้สึกเบาใจลงนะครับ ลืมได้แต่บางครั้งก็อยากเห็นความวิบัติของเขาเร็วๆ คุณรู้ไหมว่า สิ่งที่เรากำลังคิดเนี่ย ว่าเราจดจ่ออยากเห็นความวิบัติของเขารู้ไหมว่า เรากำลังดึงอะไรบางอย่างเข้ามาหาเราเรากำลังดึงเอาวิบากกรรมเหล่านั้นเข้ามาหาเราด้วยโดยที่เราไม่รู้ตัว เราอยากเห็นความวิบัติของเขาเราอยากเห็นเขาทุกข์ใจอยากเห็นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอยากเห็นวิบากกรรมของเขาเราเฝ้ารอเรารอเพื่ออะไรเรารอดูเพื่อความสะใจถูกไหมเห็นแล้วเราจะสะใจนี่แน่สะใจไหม แต่คุณหารู้ไหมว่าคุณกำลังติดอยู่ในห่วงของวิบากกรรมคุณไม่หลุดครับถ้าเป็นแบบนั้นไม่มีทางหลุด แล้วคุณก็จะมาโทษว่าทำไมโลกนี้มันช่างเลวร้ายทำไมสวรรค์ต้องต้องเลวร้ายทำไมไม่มีใครที่จะมาช่วยฉันเลยทำไมฉันจะต้องมาเจอแต่คนเดิมๆทำไมชีวิตฉันจะต้องเจอแต่เรื่องราวเดิมๆจะต้องเจอแต่คนประเภทเดิมๆคุณจะไปโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะไปโทษดวงชะตาทันทีแต่จริงๆแล้วอย่าไปโทษเขาเลยครับโทษตัวเรานี่แหละที่เรายังกอดรัดมันไว้กอดรัดกอดรัดความทุกข์กอดรัดความโกรธความแค้นความเกลียดเอาไว้มันคือการดึงให้ตัวเรายังอยู่กับตรงจุดนั้นดึงให้ตัวเรายังอยู่กับเรื่องราวเหล่านั้นสุดท้ายแล้วพอเราเห็นเขาเกิดเหตุการณ์เกิดวิบากกรรมเกิดขึ้นสุดท้ายแล้วเราก็จะได้รับวิบากกรรมตามนั้นเพราะเราเป็นส่วนหนึ่งในการที่สรรเสริญเยินยอเห็นคนอื่นมีความทุกข์เห็นคนอื่นที่ทุกข์ใจแล้วเรามีความสุขนั่นแหละครับเราก็เท่ากับว่าเราเนี่ยได้ผูกเวรผูกกรรมต่อเขาสุดท้ายแล้วสมมุติว่าภพชาติมีจริงนะเราเกิดไปภพชาติใหม่เราก็จะกลายเป็นคนที่เราเนี่ยเป็นฝ่ายกระทำเขาเองเราก็จะวนเวียนอยู่แบบนั้นครับแต่ถ้าวันนี้กลับกันครับเราอโหสิกรรมให้กับเขา ไม่เป็นไรเราอโหสิกรรมให้กับสิ่งที่เคยทำมาแล้วเราก็ปรารถนาว่าหลังจากนี้ต่อไปเราจะไม่พบเจอกับเรื่องราวเหล่านี้อีกเราจะพบกับความสุขทันทีครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังยืนรอมึงจะต้องวิบัติมึงจะต้อง มีความทุกข์มึงจะต้องนู่นนี่นั่น เราก็ไม่ได้ไปไหนครับเหมือนกับเรายืนอยู่ข้างๆกองไฟครับ เหมือนยืนอยู่ข้างๆกองไฟรอแค่กองไฟเหล่านั้นน่ะมันจะลามมาเผาเราแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นขอเถอะครับนะขอเถอะครับไม่ใช่เรื่องที่ดีนะไม่ใช่เรื่องที่ดี นะ แค่ผมอ่านนะผมก็รู้สึกใจแป้วแล้วเนี่ย เนี่ยเห็นไหมผมก็รับวิบากกรรมไปด้วย เมื่อก่อนคิดว่าลืมยากแต่หลังจากทำพิธีตอนนี้เริ่มดีขึ้นมากค่ะอาจารย์ไม่คิดถึงเขาเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ ดวงใจดีขึ้นมากค่ะครับผมมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆอย่างที่ผมเคยบอกเลยครับว่าจิตใจของเรามันก็เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกาย อวัยวะของร่างกายมันจะแข็งแรงขึ้นมันจะมีกล้ามเนื้อเกิดขึ้นมันก็ต้องผ่านการเจ็บปวดมาก่อนเพราะฉะนั้นร่างกายจิตใจก็เช่นกันจิตใจก็จะต้องผ่านความเจ็บปวดก่อนมันถึงจะเข้มแข็งขึ้นได้เช่นกันครับนะทำความเข้าใจกับมันมันคือธรรมชาติ ขอบคุณเพจอาจารย์นะคะตอนนี้เดินออกจากชีวิตเขาแล้วมีความสุขไม่เดือดร้อนค่ะกลับเป็นฝ่ายเขาที่ดูเหมือนมาสนใจเราตอนนี้ทักมาทุกวันแต่เราไม่คุยกันค่ะ มันจะเป็นอย่างนั้นครับอันนี้ผมก็พูดบ่อยมากเลยนะครับว่าความรักเนี่ยมันจะถ้าเราไม่ได้วิ่งตามเขาเขาจะวิ่งตามเราทันทีเป็นแบบนั้นคนเราจะไม่รู้สึกสูญเสียเมื่อเรายังรู้สึกว่าเรามีเขาอยู่วันที่เราวิ่งตามเขาเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยเราเราไม่ได้ทิ้งเขาหรอกเรายังรักเขาอยู่เราวิ่งตามเขาอยู่เขาจะไม่รู้สึกว่าเขากำลังสูญเสียครับแต่เมื่อไหร่ที่เราหยุดเมื่อไหร่ที่เราถอยออกมาเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้โฟกัสที่เขาหันกลับมาดูแลตัวเองทำให้ตัวเองดูดีดูสวยขึ้นแล้วก็ไม่ได้สนใจเขาเขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะนี่เรากำลังสวยขึ้นนี่เรากำลังแต่งตัวแต่งเนื้อแต่งตัวแต่งหน้าทาผมเราสวยขึ้นเราจะเดินออกจากชีวิตเราแล้วใช่ไหม เขากำลังจะเดินออกจากชีวิตแล้วเขาจะหันกลับมาครับเพราะเขารู้สึกว่าเขากำลังจะเสียเราไป คนเราไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาส่วนใหญ่ไม่แก้ไขก็วันที่สายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับอย่ารอเถอะครับอย่ารอให้มันถึงเวลาเหล่านั้นอย่ารอว่า สำหรับคนที่ยังไม่ได้มีปัญหานะอย่ารอให้มันเกิดปัญหาก่อนแล้วเราค่อยมาแก้ไขนะครับเราสามารถแก้ไขได้ตั้งแต่วันนี้เลยตั้งแต่ตอนที่เรายังอยู่ด้วยกันตั้งแต่ตอนที่เรายังรักกันอยู่ หันกลับมาแก้ไขเปลี่ยนแปลงมันเถอะครับ เราจะไปเสียใจก็ต่อเมื่อวันที่เราสูญเสียเขาไปแล้วนะครับจงแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ แผลมันจะหายเองของมันอยู่แล้วแผลที่มันเกิดขึ้นในร่างกายของเราเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาเจ็ดวันสิบวันในการที่จะรักษาสมานแผลร่างกายรักษาหายแต่พอเราทายาเนี่ยแผลก็จะหายเร็วขึ้นอาจจะใช้เวลาสี่วันห้าวันเหมือนกันครับวันนี้แผลที่มันเกิดขึ้นในใจเราเนี่ย